สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Katai Mom Story จ้า โอ้ยพี่น้องมื้อนี้สิมาเอาสิพาเอาเกือบไปถิ่มพี่น้องเอ้ยจะแม่นหลายคือน่ะ แม่นหมดเลยเกือบ เลี้ยงล่ายอยู่เกือบ ทั้งอยู่ในถุงนี่ทั้งอยู่ในนี่พี่น้อง สิมาเลือก คันมีคน อยู่ไทยมีหมูมีเด็กหน่อยมีหยังก็อยากเอาไปให้นะพี่น้องเนาะมันหลายแม่พี่น้อง หลายแม่เกือบลูกไส้นั่นน่ะ เบิ่งหมวก หมวกก็หลายแห้ง มีแต่ลูกไส้ก็มีแต่หมวกเบิ่งหมวก หมวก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  คุณอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกใบ มีแต่ลูกไส้ หมวก หาถุงใส่ต่างหากเด้อพี่น้องอันนี้หมวก โอ้ย ปานร้านขายเกิบพี่น้องหลายคักหลายเนี่ย โอ้ยอันนี้แม่ไต้เก็บไว้ อันเก็บไว้ ว่าสิขน บัดนี้ก็เลยสิมาเลือกบางอีกว่าอันไหนบ่เป็นตาเอาก็สิสิทิ้งไปเลยพี่น้องแต่ว่าไม่มีแต่เป็นตาเอาไหมพี่น้องมีแต่อันดีๆไหม อันนี้ก็ของเจ้าของโดนอันนี้ใส่ได้อยู่มันใส่หนาหนาวเนาะ เวลาหนาหนาวมันต้องการแต่ได้พี่น้อง อันนี้หนาห่อนใส่เร็วๆนี่ของบักของบักอ้าย โอ้ยอันนี้บักแพงอันนี้ว่ะ เอาแล้วเนาะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ซื้อบักแพงก็ต้องเอาไปแล้วเนาะจักหน่อยมันก็ได้ใส่ไหมพี่น้อง ของบักอ้าย ความจริงน่ะหลายก็ในนี้พี่น้องไม่ได้เก็บไปทิมส่วนหนึงแล้วเพราะว่ามันมันหลายมันบ่ไหว <coughs> อันนี้ก็ทาบักบัก บักบักหลายใหญ่จักหน่อยจังใส่ ปีหน้าก็ดีปีหน้า <coughs> อันนี้ก็ซื้อไม้ให้อ้ายแต่ว่า <coughs> แต่ว่าส่วนมากฝรั่งเขาบ่เก็บดอกพี่น้องมีแต่แม่ตายนี่แหละเก็บไว้มันพอซ้ำนึงแม่แต่ก็บ่อยากถิ่มแม่เพราะว่าเด็กน้อยมันใส่เปลืองใส่แป๊บเดียวก็พังอะนะอันนี้อ้ายใส่ได้สองอาทิตย์นึงบ่ สิเก็บไว้ให้น้องเพราะว่าซื้อตั้งว่าห้าร้อยอันนี้ สิเก็บไว้ให้น้อง ถ้าฝรั่งเขาบ่อันแต่ว่าแฟนแม่ตายแล้วบ่มาอยากน้ำเฮียนน้ำแรงน้ำง่ายน้ำเสื้อผ้านะแพ้ลูกแล้วให้แม่ตายจัดการนะแม่แม่ตายก็เลยเพชรสไตล์เมืองไทยแม่พี่น้องประหยัดแล้วก็ เก็บใส่ของของน้องของของอ้ายใส่ครับแล้วก็สิเอาตกทอดไปให้น้องแม่พี่น้องแม่ตายเสียแบบนั้น อันนี้ก็ยังดีๆอยู่เสียเก็บไว้บักลา เพราะว่าอ้ายใส่บ่ได้แล้วอ้าย อันนี้ก็ดีๆอยู่พี่น้องแม่ตายเพิ่งซื้ออันนี้นะ แต่ว่าคือมันมันแพงแต่ว่าหันมันนั่น มันเล่นไหมพี่น้องแต่ว่ามันคู่ละแพงนะก็เลยสิเก็บไว้แต่คันคู่ใดซื้อมาถึกถือมือสองแม่แต่ก็สิสิ่งดอก แต่ส่วนมากเขาเจ้าบ่ซื้อมือสองกันดอกพี่น้องมีแต่แม่ตายนี่แหละไปหาซื้อรองเท้ามือสองให้ลูก มันไม่ใช่ประหยัดไหมพี่น้องเพราะว่ามันใส่เละไหม อันนี้ก็ทิ้ง อันนี้ทิ้งเพราะมันเละแล้ว โอ้ย อันนี้ อันนี้มันพังหรอที่พี่น้องแต่ว่าบ่ทิ้งเพราะว่าสิเฮ็ดเป็นการ์ตูนไหม เฮ็ดเป็นการ์ตูนงานปูนปั้นไหม บ่ทิ้งดอก สิเก็บไปก่อนสิเอาไปไปไปไว้บ้านมา เก็บเอาไปการ์ตูนงานปูนปั้น เอาวิลลี่ วิลลี่มาลองดูอันเบนเทนลูกใส่ได้หรือเปล่าถ้าใส่ได้ก็เอาไว้ใส่ อันนี้ก็ของบักอ้ายใส่ได้อยู่เอาเก็บไปก่อนพี่น้อง หลายแห้ง
Mm.
อันนี้ก็ซื้อมาตั้งแพงเก็บไว้ก่อน
Och Benten gubben.
เป็นเป็นตัวแบบนี้เลยลูก อันนี้หมวกโอ้ยหมวกเสียไปเฮ็ดใส่การ์ตูนดอกนี่เก็บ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  อันนี้ไงนี่นี่ลูกก็ต้องใส่ได้หน้าร้อนนี่นะโอ้ยหน้าร้อนนี่ก็ต้องใส่ได้
Den.
หน้าร้อนจังไรก็ต้องใส่ได้
Är det här Benten? Nej, det här är inte Benten. Det här är inte Benten, mamma.
แล้วมันคืออะไรเหรอลูก อันนี้ก็
Rex Benten.
ไปไปไปติดตาทีเวีย นะลูก
Det här är Rex Benten.
เออเออไปไปติดตาทีเวียไปอันนี้ก็
Jag provar de här.
มันยังดีๆอยู่เก็บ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 
Jag provar de här, mamma.
ว่าได้เก็บถิ่มบอกพี่น้องเขาก็เก็บเอาคือเก่า นี่ไงเป็นเทนอีกอันหนึ่ง
Ja!
เอาไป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 
Jag provar de här Benten.
อืม เอา ว่าครูมันอยู่สายนี่นะที่บ่ได้ทิ้งติเยกูเป็นตัวนี้ แต่ครูมันจะอยู่ไสแต่เอาไปก่อนแต่ ครูมันอยู่
En till Benten.
เออ โอ้แสดงว่ามันมันมีคู่มันอีกคู่หนึ่งมันอยู่ไหนนะลูกมันแสดงว่ามีหลายตะกร้าตัวนี้ แสดงว่าอีกตะกร้านึงมีเรื่อง
Jag provar de här.
โอ้ นี่เด้ นี่เด้ครูมันนะพี่น้องเนาะเห็นไหม
Nej, jag kan inte. Mm. Ben ten.
คงอย่าของอยู่ที่ปะนี้พี่น้องก็ต้องเก็บไปเนาะต้องหาลังมาใส่เพราะว่ามันอย่ามันเสียทรงไหมพี่น้องเดี๋ยวมันสิเสีย ในมุมนี้อีก ในกล่องอีกพี่น้อง ในกล่องอีก
Är det K-benten på
อันนี้อันนี้อีก พวกนี้อีก
Men
แล้วก็แฮ่ น้อยหนึ่ง
där finns en till Ben
ก็รอเบิ่งว่าอั่น
pappa.
สิเก็บถิ่มอีหยังอีกบ่แต่ว่าอั่น ก็ถิ่มไปหลายแล้วไหมพี่น้องแม่ไต้ถิ่มไปประมาณเกือบสามสิบสอบพอดีพี่น้อง
Och där Ben
เสื้อผ้าน่ะแพร่ผมยี่สิบกว่าสอบพุ่นละสามสิบพุ่นละ
nu. De var jättebra.
เออบทเแต่เราก็เอาลูกอันนี้ก็คือเอา เอาลูกเก็บเอาเลยถ้าจะเอาไหนเอาเก็บไปเก็บไปเลยบ้านมันหลังใหญ่อยู่ บ้านมันหลังใหญ่ มันที่จริง
Mm. Willy Spiderman's cat
ไปไปไปอย่าพูดอยู่นี่ไม่อยากให้เสียงเข้าใน
på
ยูทูบ ไปได้ไหม
nya hem.
เออเออไปไปไป เพิ่นมาอ่านของเพิ่น อันนี้อีกดิพี่น้องเพีย นั่นนี่โกนนี่อีก สิเก็บถิ่มก็บ่บ่เอาสิเอาอันนี้อันใดบ่เอา โอ้ย อันนี้ก็ของเจ้าของเอาไว้ไปเก็บเห็ดพี่น้อง รองเท้าหาน้องครูเก่าๆก็เก็บเอาไว้เก็บเห็ดมันบ่ได้เก่ามากมายนะพี่น้อง พอรองเท้าไม่ไตหลายไม่ไตอันนี้ รองเท้าไทยไว้แต่เมื่อไทย คุณนี่ ส่วนสูงว่าจะเต้นอาหารปีนั้นเต้นส่วนสูงนี่เต้นอาหาร เกือบตายปวดขา <laughs> ป๊าป๊าอันนี้ดินสักครู่นี่อันคัดสะบดไหมกลับมานี่
Vilka?
ฮะ
Ja.
โอเค
Kasta inte bort min Ben ten.
อะไรเงี้ยเส้นฮะ
Ja, de gamla.
โอเคดูอันเว้นแต่เป็นบอสมยาวสืบปะสิบตะกง
Mm. Kasta dem.
ฮะ
Kasta dem.
เออ
Kan Ben ten.
เออไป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 
Mm.
ไป
Ska vi, ska vi inte sitta och gråta?
Där Ben ten Där Ben ten två.
Gråta och skrika?
Nej, jag är inte ledsen mer.
<laughs>
Jag, jag kommer ta de här på dagis.
อันนี้ดี ฮะ
Jag kommer ta dem.
<laughs> สำหรับพี่น้องมื้อนี้ก็มาเก็บ <laughs> รองเท้าแต่ว่าคันมีหมู่อยู่ไทยคือคันมีคนไทยเนาะก็คันคันอันทำบ้านๆเฮาอะเนาะก็เก็บให้กันได้นะพี่น้องเนาะแต่อยู่นี่เขาสิบ่เอาเกิบกันแม่พี่น้อง อืมแต่มีแต่แม่ตายมีแต่แม่แม่ไทยนี่แหละคือคันเกิบลูกผู้ใดดีๆอยู่เขาจะเอามาให้นี่เอาหมดเด้พี่น้องเพราะว่าลำพังลูกเฮาใส่นี่มันใส่แป๊บเดียวมันนั่น มันพังไหมพี่น้องใส่อะสองอาทิตย์จังซี่ก็มุนเอเล่ เล่นก็เล่นคักเล่นแน่เด็กน้อยแม่ตายก็เลยบ่ถือของแม่ตายแต่ว่าผัวก็บ่ค่อยอันนั้นดอกตาก็บ่ให้ผัวรู้จักก็เอามาเองเลยอีหยังสิแม่เออก็บ่ค่อยให้ผัวรู้จักหางเทื่อก็ไปลักซื้อมือสองสภาพดีๆก็ไปซื้อเรื่อยถ้าผัวก็บ่รู้จักผัวบ่รู้เรื่อง นั่นแหละพี่น้องมื้อนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะพี่น้องเนาะมื้อนี้แม่ตายก็สิกล่าวคำว่าบุญรักษาสุขุทุกคนนะพี่น้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณครับก่อน
Coco Cap.
บ๊ายบาย
Bye bye.
ทำดีๆพูดดีทำดีๆขอบคุณครับพนมมือ
Coco Cap.
พบกันใหม่
Pokemon.
ช่วยกดติดตาม
Sugotidama.
กดไลค์
Golai.
กดแชร์
Gosen.
กด Subscribe
Goselai.
ให้ด้วยนะครับ
Kadana.
ขอบคุณครับ
Coco Cap. Snart kommer vi åka på Lego Lekland.
Ja.